ออกมาในทางที่บ่บสมความอย่างยิ่งในเมื่อนั้นครับเจ้าหุ้นซื้อสนึกพิษแล้วหู้สซกเสียใจต่อกันการกาเกิดขึ้นโดยได้ใส้คำว้าแบบของไปกุมารหลายอย่างแบบผสมะสมตามอ์คิดของตัวเองสบายดีสวัสดีครับ ทักทาย FC พี่น้องสองฟังโค้งที่ติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโจ๊กครับพี่น้องทักทายพี่น้องฟังไทยและก็พี่น้องทั้งฟังเล่าร่วมทั้ง FC พี่น้องไทยเล่าที่ติดตามอยู่ทั่วโลกเพราะว่าจะเป็นทั้งยุโรปอเมริกาโดยเฉพาะในอเมริกานอร์เวย์นิวซีแลนด์นะครับผมเดนมาร์กนะครับสวีเดน f อทีทีติดตามพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสุดยบ่ผ่านคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องนะครับเป็นประเด็นหลายเดือนที่ผ่านมานะครับเกี่ยวกับประธานมวยเลาานะครับหลายคนก็ติดตามนะครับในที่สุดนะครับประธานมวยเลาาก็ไปบอลลอดนะครับพี่น้องถือกระแสสังคมอ่าพี่น้องในฝั่งไทยโดยเฉพาะพี่น้องในฝั่งไทยเนาะลาคาเอฟซีพี่น้องในฝั่งเล้าก็กดดันนะครับผู้รักผู้ใหญ่ในประเทศเล้าก็ตัดหางปล่อยวัดนะครับคือสิบเอาประธานมวยเล้านะครับผม เพราะคเว้าหรือว่าคําพูดของประธานมวยเลาาหลายเดือนที่ผ่านมานะครับพี่น้องเหตุให้กระทบกระทั่งต่อความรู้สซึกของพี่น้องฟังไทยนะครับในที่สุดพี่น้องครับวับนที่30เมษายนนะครับประธานมวยเลาาได้อัดคลิปอ,อัดคลิปออกมาขอโทษบริด้ตั้งโต๊ะ,ะแถลงข่าวแบบเป็นทางการใด้พี่น้องคืออัดคลิปปล่อยคลิปออกมานะครับแสดงความ รับผิดชอบนะครับขอโทษกับคขาบอกที่ผ่านมานะครับสองสามเกือบสามเดือนพี่น้องตั้งแต่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับผมตั้งแต่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์จนกุมภาพันธ์มีหน้าเมษสานะครับเมื่อนี้วันที่สามสิบเมษสานะครับประธานเวลาออกอัดคลิปออกมาขอโทษนะครับกับเหตุการณ์พ่วมหูซึกตัวนะครับนะครับมันเลยเถิดไปนะครับพี่น้องความรู้สึกพี่น้องฟังไทย ผลกระทบต่อพี่น้องฟังเล่าทามองหย่อนกลับขึ้นไปนะครับพี่น้องหลังจากประท่านเมื่อเล่าออกมาเบากป็นบาครับผลกระทบตามมาามากไหมนะครับต่างฝ่ายกระต่องการอยากฟังประท่านเมื่อเล่าออกมาถแถลงแสดงความรับผิดชอบนะครับในที่สุดก็ออกมาแสดงความรับผิดชอบกับคําบอกกับผลกระทบนะครับพี่น้องล่องไปฟังคลิปเปิงพี่น้องประทานเมื่อเล่าแสดงความคิดเห็นอัดคลิปออกมาขอโทษพี่น้องฟังไทยและก็พี่น้องในฟังเล่านะครับ เอาลองฟังเบิรงแล้วกับพี่น้องอย่าลืมคอมเมนต์ขมานะครับหลังจากฟังคลิปนี้นะครับสบายดีข้าพเจ้าในานามประธานสภานุบาลสัตว์ขออนุญาตสิแจงคำเห็นที่ข้าพเจ้าได้กล่าวในพิธีแทงข่าวกีฬา,ามวยคุณแม่ในสิเกงครั้งที่สามสอง ปี2ัมปท4ประเทศรัสจกกักัุรกีอาเปจภาพในค่าวันที 14. ่14 2น้องต่อันนี้ภายหลังที่ข้าพเจ้าได้ออกแท่งข้าวโดยพานซื่อเศียดบุกสต,ตัวเห็นว่าตัวเองได้ก้าวแสดงความหุ้สึกออกมาในทางที่บสบ์สุควรอย่างยิ่งในเมื่อนั้นข้าพเจ้าหุ้สึกสำนึกคิดและหุ้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์กา่เกิดขึ้นโดยได้ใส่คำเบาแบบของไปกุม,มาหลายอย่างแบบบ่มาะสมตามอารมณ์ขิ้ของตัวเองในเวลานั้น ซึ่งเป็นเหตุให้พวกให้มีหางเสียงทั้งลกจากหลายภาคส่วนทางภายในประเทศขับเจ้าอยอมว่าเป็นเรื่องที่บ่มาะสมที่ที่จะเว้าขับเจ้าในน้มผู้เลี้ยงข้าวเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นขอแสงความรผิดชอบสุดตัวไ่เพียงผู้เดียวและขับเจ้าขอโทษมายังสาพ,พันมวยธานาซาศสซื่อของรัชจักรไทยประศรลาวและประศดไทยและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องตุนการที่โปพสุนปัณต่างในครั้งนี้และขอน้มับความผิชอบเกี่ยวกับ เรื่องเที่ลงไปย้อนความหูเทาผูถึงการการพิจารณาข้อมูลอย่างที่ทุกนก็ได้สัมภาษณ์และขาดการปรึกษาหรือกับการจะตั้งที่เกี่ยวข้องก็ได้สัมภาษณ์ข้าพเจ้าในการในสมภาษณ์นี้ข้าพเจ้าขอถือเป็นอนเฮียนอาเสียนลำคาแก่ตัวเองและผมพละญาตว่าตัวเองจะไม่เกิดเหตุการณ์ดังนี้เกิดขึน้นในอนาคตยันถึงขา้ข้าพเจ้าหวังนี้ว่าทุกคนและสังคมคงช่าอภัยและให้โอ,อกสแกะข้าพเจ้าโดยขอแสงความ เสียใจและขอโทษมายังทุกคนและพักส่วนที่เกี่ยวข้องมานาทีนี้เลยขอบใจนี่แหละครับพี่น้องคำขอโทษของประธานมวยลาวเป็นแนวใดพี่น้องแสดงความคิดเห็นเข้ามาเด้วพี่น้องบางเทือสำหรับผมเนาะ นะครับในฐานะที่เขาเป็นคนเล่าแล้วก็เคยอาศัยอยู่ในประเทศไทยมา1 9เก่าปีศึกษาในประเทศไทยอาศัยอยู่ในประเทศไทยมานะครับควมหูซึกเขาต่อประธานมวยเล่ากับคําขอโทษที่ประธานมวยเล่าอาัดคลิปออกมาเนี่ยเขาซึกว่ามันสาเกินไปมันสายเกินไปนะพี่น้องนะครับคำว่าของประธานมวยเล่าถ้าย่อนกลับขึ้นไปนะครับพี่น้องมันทําลายความรูซึกของคนพี่นอ้องสองฝั่งคงนับล้านค้นขึ้นได้พี่น้อง คนได้รับผลกระทบแน่นอนคือคนใส่แหงงานคนลาาที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยได้รับผลกระทบและงจาความรู้สึกของพี่น้องคนไทยที่มีต่อคนเลาาในช่วงที่กําลังเกิดเหตุการณ์ขึ้นถายย้อนกลับไปเมื่อ2เดือนที่แล้วนะครับผมนะครับกระทบกระทั่งควมรู้สึกสองประเทศมีปัญหานะครับเป็นถึงประธานมวยเล่านะครับมาน,นี่ออกมาขอโทษ บางเทื่อเข้ากับบด้วาตอกย่ำหรือว่าไปเหยียบย่ำกับสิ่งที่ขอโทษหรอกครับพี่น้องแต่ว่าบางเทื่อแค่อยากเตือนสติว่าการที่จเจ้าว่ายังออกมาเนาะหรือว่าสีเฮ็ดยังกระสังนะั้นในฐานะที่เป็นประธานมวยเล่านะพี่น้องนะครับให้คัมนึ่งถึงพี่น้องสองฝั่งโคงโดยเฉพาะพี่น้องฝั่งไทยถ้าคัมใดที่ว้าวออกไปแล้วมันมีผ้นกระทบต่อ คนสองฝั่งโขงหรือว่ามีผลกระทบต่อความรู้สึกของพี่น้องฝั่งไทยแล้วก็คนล่าของสิทนะครับผสมควรที่ออกมาเบานะครับประธานมวยลาวตั้งแต่ต้นแล้วเนาะนะครับเหมือนจะโดนขมดโดนขมิ้นหลอกจย่างไรยังสักอย่างนะพี่น้องนะครับในช่วงสถานการณ์ตอนนั้นนะน,น,น,นะครับตอนทีเนน่เกิดขึ้นตอนแรกนะครับเม่อเม้นว่าเพิ่งเกิดขึ้นเนาะเกิดขึ้นตอนแรกตั้งแต่วันแรกที่ประธานมวยลาวเบาเนี่ครับเดือดสองฝั่งโขงเลยพี่น้อง บนหน้าเสือว่าประธานเมื่อเมือม่อร่าอาดทนใดอย่างไดงต่าง,งพานมาต,ตั้งสองเดือนนะครับคือว่าไปลบไปหลี่ไปหมอบไปหลีอยู่ลุม่มใดกับบาหูนะครับวันนี้วันที่30นะครับออกมาถแถลงออกมาอัดคลิปไม่ใช่ถแถลงเป็นทางการนะออกมาอัดคลิปวิดีโอส่วนตัวนะครับปล่อยคลิปออกมาแสดงคําขอโทษนะครับให้พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาว่าเป็นทางการพอหรือ,อยังนะครับมันมีคําพูดของประธานมว่ลาวรเนา่ย ประธานมวยดาวเนี่ยคือเปรียบเสมือนเนี่ยเป็นหน้าตาเป็นตัวแทนของประเทศลาวนะนะครับเวลาคุณถแถลงข่าวมีผลกระทบคุณถแถลงข่าวตั้งโต๊ะแบบระดับประเทศแต่เวลาคุณขอโทษคุณไปอัดคลิปอยู่ในห้องมืดๆปล่อยคลิปออกมาอย่างนี้นะครับผมว่ามันไม่เหมาะสมนะครับมันต้องทำให้มันดูเหมือนตอนที่คุณพูดนะครับอ่า ผมรู้สึกมมบมบมันว่าผมไปตอกยำตอกยำประธานมวยเล่าหรือย,ยังกหรอกพี่น้องครับแต่ว่าบางเถื่อเหมือนขาดสตินะครับพี่น้องตั้งแต่เริ่มเริ่มตนนะเหมือนขาดสติไม่รู้ว่าเชื่ออะไรขเขมรน,นะครับไปโดนของขเขมรหรือเปล่านะฮะคำพูดถึงกล้าพูดออกมานะครับทำให้คนสองฝั่งโค้งเนี่ยเดือดร้อนนะครับ และไม่น่าเชื่อว่ารัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวเลือกคนแบบนี้มาเป็นประธานมวยลาวได้ยังไงนะครับคําพูดแบบนี้ไม่น่าหลุดออกมาจากประธานมวยลาวเลยนะนะครับโอเคนะครับพี่น้องขอบคุณหลายพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาด้วยครับพี่น้องครับแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่ครับในช่อง u t u b e วิธีคนสองฝั่งโขงนะครับโอกาสหนาพอกันไหมครับพี่น้องขอบคุณครับสบายดีสวัสดีครับ